สวัสดีครับ ตอนนี้ผมวิ่งผ่าน ช่วงบ้านโนนแตนนะครับ วัดหนองใหญ่ศิลารามนะครับกำลังเตรียมจัดงานพิธีฉลองศาลานะครับ ในหมู่บ้านก็ ประดับประดาไปด้วยธงนะครับคึกคักมากเลยนะครับ เข้ามาในหมู่บ้าน นะครับ บรรยากาศ ที่บ้านโนนแตนนะครับ นี่เราจะผ่านวัดนะครับ มีหมอลำด้วยนะครับ คืนวันที่สี่ ประถมบันเทิงศิลป์นี่ชาวบ้านเขากลับมาจากทำงานที่วัดนะครับนี่ ช่วยวัด นี่ครับ ป้ายนะครับ นิ้วจับผ้าแล้วนี่นะครับ นู่นชาวบ้านเด็กๆพ่อใหญ่ แม่ใหญ่กำลังเตรียมเตรียมนะครับ จัดงานนะครับ อ่าดูธงหน้าวัดนะครับนี่สวยงามนะครับ ก็อย่าลืมมาเที่ยวงานกันนะครับนี่ ประถมบันเทิงศิลป์นู่นวันที่สี่นะครับ ฉลองศาลาการเปรียญ นะครับ ครับในหมู่บ้านนะครับ รอบหมู่บ้านเลยนะครับนี่ประดับประดาไปด้วยธงนะครับโอ้ถือว่า น่ามาท่องเที่ยวนะครับ โอ้ งานใหญ่งานใหญ่ของตำบลแขมนะครับ นานๆ ผมว่าในรอบหลายปีเลยนะครับ นะครับข้างในวัดก็ประดับประดาไปด้วยธงนะครับ อย่าลืมนะครับ ชาวตำบลแขม หรือว่าชาวอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับโพศรีสุวรรณ ราศีสไลบึงบูรนะครับ มาเที่ยวงานกันได้หรือว่าอำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงมาชมกันได้นะครับ ประถมบันเทิงศิลป์นะครับ นี่ตรงนี้ลานแสดงหมอลำ เดี๋ยวไปดูให้เลยนะครับ นี่ครับ โอ้ มีโอกาสได้ผ่านมานะครับ ก็ขอมารีวิวนะครับ ส่งเสริม <laughs> ตำบลแขมนะครับ นานๆจะมีหมอลำใหญ่นะครับ ผมว่าในรอบ เกือบเกือบสามสิบปีนะครับ ที่ไม่มีหมอลำคณะใหญ่แบบนี้มาลงในพื้นที่ ในตำบลนะครับ นี่นะครับ
เองตัดไม้ทิ้ง
ลาน ลานที่จะมีคณะหมอลำมาแสดงนี่ ฝั่งขวามือนี่ครับลานกว้างๆเลยโอ้ จุได้เป็นสี่ห้าพันนะครับนี่ เป็นหมื่นคนเลยนะครับนี่ อ่ามาชมกันมาชมกันอ่ะเดี๋ยวเราจะวนออกนะครับ เนี่ยครับลานแสดงหมอลำนะครับ โอ้ใหญ่จริงๆกว้างจริงๆนะครับ เออนี่นะครับลานแสดงหมอลำ อ่าผมจะออกแล้วนะครับ เมื่อกี้มาผมขับมาตรงนี้ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ คงจะกลับไปกินข้าวกันเยอะแล้วนะครับ มาเตรียมงาน
ตัดต้นไม้
ตัดต้นไม้ปรับภูมิทัศน์นะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้หรือเปล่าเขาเรียกหนองใหญ่เนาะ โอ้ จะไปกินข้าวกันนะครับ นี่เห็นร่องรอยการตัดไม้อยู่ตื่นตัวมากนะครับ ถือว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านนะครับ เราเห็นแต่ร่องรอยการพัฒนานะครับ ก็วิ่งผ่านนะครับ ก็เลยมา บันทึกคลิปให้กับ ผู้ที่จะมาเที่ยวงานหรือผู้ที่จะมาร่วมงานนะครับ มาชมกันได้ครับ คือสถานที่พร้อมนะครับ แล้วก็การจัดเตรียมสถานที่ก็คือคึกคักมากนะครับ ธงนี้ปักยาวไปเป็นสี่กิโลเมตรเลยสามกิโลเมตรกว่านะ เกือบถึงบ้านผมอะ หมู่บ้านผมเนี่ยก็ถือว่า ประดับประดาไปด้วยธงนะครับคึกคักนะครับสำหรับ ก่อนที่จะเริ่มจัดงาน นะครับ ฉลองศาลาการประเรียน ที่ วัดบ้านโนนแตนหรือว่าวัดหนองใหญ่ศิลารามตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษอย่าลืมมาชมหมอลำกันนะครับ วันที่สี่ กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับ ขอบคุณที่มาชมบรรยากาศด้วยกันนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
เสียงเพลงเสียงดนตรีช่องคอนเสิร์ตจบลงแล้วอีพออีแม่ครับพี่น้องครับบัดนี้เสียงแค้นที่ดังต่อเด ขอเสนอพี่น้องแบบล่ำเรืองต่อก่อน เมื่อนี้ทีมงานลูกหลานประถมบันเทิงศิลป์กราบขอบพระคุณพี่น้องศรีสะเกษทุกๆท่านผู้มาลำแล่เหลียวยังเป็นเกี่ยว